สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องชาเขียวมะนาว Channel อีกตามเคยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอัปเดตคอนเสิร์ตของคืนนี้ของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ คืนนี้นะคะไปเจอกันได้ที่โรงเรียนมัธยมโพนค้อนะคะ ทุกคนตำบลโพนค้ออำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะคะ อากาศก็คือฝนก็มีเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าฝนเข้าภาคอีสานของเรานะคะ ทุกคน ส่วนเมื่อคืนรอดนะคะ เพราะว่าแสดงอยู่ที่โคราชนะคะ ทุกคน ถึงจะเป็นวัดป่านะคะ แต่เราก็ขายบัตรได้อยู่ที่ 2,000 กว่านะคะ ทุกคน ก็ถือว่าก็ได้การก็ได้เรื่องเหมือนกัน 2,000 กว่าใบนะ ขนาดเป็นวัดป่านะคะ ทุกคน ก็มีวันบูมวันขนาดไม่บูมก็ 2,000 กว่าก็ work แล้วล่ะเนาะ ไม่เหมือนคืนนั้น คืนนั้นอยู่ที่ตั้ง 4-6,000 ใบเกลี้ยงเลย <laughs> แต่เมื่อคืน 2,000 กว่าก็ถือว่าไม่เลวเหมือนกันนะคะทุกคน คืนนี้ FC ท่านไหนที่อยู่ย่านอำเภอเมืองอยู่ย่านศรีสะเกษหรือว่า FC ท่านไหนที่สะดวกนะคะ FC ท่านไหนที่สะดวกไปพบกับคุณน้องอุ๋งอิ๋งและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้นะคะ ที่โรงเรียนมัธยมโพนค้อตำบลโพนค้ออำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็จากเมื่อคืนอยู่ที่โคราชนะคะ ก็ย้อนลงมาที่ศรีสะเกษอีกเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน แล้วพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวค่อยอัปเดตกันอีกทีนะ พรุ่งนี้ก็ศรีสะเกษเหมือนกันตรงที่อำเภอเมืองเหมือนกันนะคะพรุ่งนี้คืนนี้พบกันที่มัธยมโพนค้อตำบลโพนค้ออำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็ถือว่าสุดยอดนะคะ ถึงจะขายตั๋วได้ 2,000 กว่าก็จริงแต่เมื่อวานบอสกับคุณน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้รับพรเนาะจากท่านเจ้าอาวาสที่วัดป่าแสงธรรมเมื่อวานนะคะ ก็ถือว่าสุดๆเหมือนกันก็เยี่ยม แล้วก็ก่อนที่จะไปคอนเสิร์ตเมื่อวานคุณน้องก็ไปถ่าย MV เนาะนึ่งข้าวให้พ่อแน่เดี๋ยวจะเป็น เดี๋ยววันที่ 28 29 30 31 ก็จะทัวร์ที่ภาคตะวันออกนะคะทุกคน ก็ไปเจอกันได้นะคะ แต่ก็จะทัวร์อยู่ที่ศรีสะเกษยังอยู่ที่ศรีสะเกษอีก 2 วัน 3 วันนะคะทุกคน จนถึงวันที่ 26 นะคะ จะจบกันที่ศรีสะเกษที่ 26 นะคะ ก็ถ้าท่านไหนที่กำลังเดินทางก็เดินทางกันอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงก็เป็นพายุฤดูร้อนทำให้เราเดินทางไม่สะดวกนะคะทุกคน และคืนนี้อย่าพลาดนะคะ ท่านไหนที่ FC ท่านไหนที่อยู่ย่านอำเภอเมืองศรีสะเกษนะคะ หรือว่า FC ท่านไหนที่สะดวกนะคะ ทุกคนก็ไปเจอกันได้นะคะ กับคุณน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ <coughs> ที่โรงเรียนมัธยมโพนค้อนะคะ ที่โรงเรียนมัธยมโพนค้อตำบลโพนค้ออำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้เปาขอตัวลาไปก่อนนะคะ FC ทุกท่าน คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม รบกวนกดติดตามให้อาเปาด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ